ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ได้เปิดรับสมัคร คนเจ็บ คนป่วย คนแก่ คนชรา คนพิการ ให้อาหารทางสาย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่ตรวจโรค รับเข้ามาโครงการสัจจะสงเคราะห์หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน ไม่แบ่งชั้นวรรณะ ทุกเชื้อชาติศาสนาสมัครได้หมด และวันนี้โครงการสัจจะสงเคราะห์รับสมัคร 7 ปีถึง 99 ปี สมัคร 1,000 บาท ถ้าอายุ 100 ปีขึ้นไป สมัครฟรีต่อหนึ่งกลุ่ม คุณเข้ามาอยู่ในกลุ่ม 2,000 คน เพื่อที่ตรวจสอบโปร่งใสนะคะ ตรวจสอบง่าย คุณสมัครเข้ามาหลัง 24 ชั่วโมง จะมีการคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุ ถ้าอุบัติเหตุคุณเสียชีวิต ทายาทจะได้รับ 126,000 บาท ได้รับเงินเบื้องต้น 50,000 บาท ถ้าคุณเสียชีวิตด้วยการเจ็บป่วย เสียชีวิตด้วยโรคของท่านเอง จะคุ้มครอง 180 วันขึ้นไปนะคะ ครบ 180 วัน ถ้าเสียชีวิต ทายาทก็จะได้รับ 82,800 บาท ได้รับเบื้องต้น 50,000 บาทเช่นกัน และถ้าไม่เสียชีวิตยิ่งอยู่นาน ยิ่งได้เยอะ จะบวกให้คุณไปเลยเดือนละ 1,800 1,800 1,800 สนใจทักมา อินบ็อกซ์เข้ามา หรือโทรหาผู้นำที่ใส่เบอร์โทรไว้นะคะ